เขาหลอนหลอนยาแล้วคือเอาปืนกระบอกเนี้ย
อืม
ที่ผมยิงเขาเนี้ย มาจ่อหัวผมก่อน ไม่เล้ากับเขาอะไรเงี้ยตอนนั้นนะผมต่อยแล้วทีเนี้ย
ตอนนั้นที่ปืนจ่อหัวอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ผมเกเรเนี่ยถึงขั้นที่แบบว่าย้ายเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยนะผมย้ายเรือนจำแปดเรือนจำนะผมมีคดีโทษประหารอยู่แล้วผมไม่ได้กลัวเลยไปไหนก็คือรู้เลยเอ็มนักมวยเอ็มนักมวยเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจอกันมากี่ปีนะ
ประมาณหกปีครับเฮียหกปีได้ใช่ครับ
ตั้งแต่ ไอ้ขาว ไอ้ลงนวมกับไอ้ขาว
ตอนนั้นผมก็ต่อยร้อยสี่สิบเจ็ดเท่าเขาใช่ครับ
ลงนวมกันมากี่ยก
โอ้โหพี่มันเป็นเป็นพันแล้วมั้ง <laughs> เป็นพันยก นานมาก
แล้วนั้นก็ได้มาชกกัน
ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่คิดเลยเฮียโอ้โหคือก็ยังคิดกับตัวเองนะว่าวันที่เฮียติดต่อมาเนี่ยเฮ้ยเอาวะแต่เพื่อพิสูจน์ตัวเราด้วยแล้วก็น้องด้วยว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยโอ้โหยินดีมากเลยตอนนั้น
มันเวลาแบบ นักมวยที่มันอายุด้วยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยพอมันต้องต่อยกันจริงๆอ่ะคิดอะไรยังไงอ่ะ
คือพอพอเรามาชกกันจริงๆในวันนั้นน่ะผมมองว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ยทำเต็มที่ข้างบนเวทีข้างล่างเราก็คือพี่น้องแค่นั้นเอง
อืม
คือมันไม่มีในกติกาอยู่แล้วเฮียในการที่ว่าเฮ้ยเราจะต้องมากราบมาอะไรแต่มันคือเป็นวัฒนธรรมของ
อืมอ่าตอนตอนจบอ่ามันก็ดี
ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็คือแบบ วันนั้นน่ะแฟนมวยเนี่ยชื่นชมเจ้าขาวเนี่ยเยอะมาก ในในกลุ่มมวยโลก
เฮ้ยแต่ก็ แต่แฟนมวย
ใช่
ชื่นชมเราก็เยอะนะ
ใช่ครับผมมีเวลาอยู่ประมาณเดือนนึงเนี่ยครับผมนั่งจากรถจากเนี่ยครับไปที่สวนหลวงนะครับทุกวันนั่งแท็กซี่ไปทุกวัน
โอ้โหเอ็นเอ็กตี้ด้วย
ใช่ครับเฮียวันละห้าร้อยวันละพันเนี่ยโหย
โอ้ โห ค่าตัวหมดแล้ว
หมดครับไม่เหลือเฮียนั่นแหละแล้วแบบ
ความรักความเมตตา
เราอยากชกเพราะว่ามันไม่ได้ต่อยมาปีนึงพอดีครับมันก็อยากกลับเอ่อขยับร่างกายมั่งอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่สิบยกผมก็ยืนได้นะ
อืมอืม ร่างกายด้วยอะไรด้วย เฮ้ยย้อนไปตอน ก็ใช่ไงก็เห็นก็เห็นอยู่ว่ายืนได้
<laughs> สิบยกก็แบบเออเฮ้ยมันก็ยังไม่ค่อยเหนื่อยนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็
เอาความหลังเลย
ก็โหย
อยากรู้คือเอาจริงตอนนั้นที่เจอกันใหม่ๆตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกันนะ
ครับผมใช่
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเออ
ก็
เข้าไปได้ยังไงเอาแบบเอาจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าว่าเออจุดเริ่มเลย
มัน จุดเริ่มต้นก็คือเป็นเรื่องของยาเสพติดครับ ผมผมออกมาเมื่อปี ห้าห้าหกครับ
ออกมาปีห้าหก
ห้าหกครับ
แล้วเราเข้าไปปีอะไรจำได้ปะ
ซีซีครับ มันเริ่มเสพมันก็ต้องเริ่มหาที่จะแบบว่าค้ามาเสพแล้ว ถูกไหม
อ่า พอมันไม่มีเงินพออ่า
คือแบบว่าใช่มันก็ต้องค้า
แม่งก็ต้อง พอมันอยากอยากเล่นอ่ะเออ
ใช่ครับจากเริ่มค้าสิบเม็ด ยี่สิบเม็ด เป็นถุงทีนี้เป็นมัด
อืม
โอ้มันมันมันเพิ่มไปเรื่อยเลยแล้วจังหวะวันนั้นอ่ะผมก็ไปตามทวงตังค์เลยครับเฮียแต่จริงๆแล้วคือผมวันนั้นผมไม่ได้เอาปืนไปไม่ได้เอาอะไรไปพกยาไป เพื่อที่จะเอาไปให้เขาเนี่ยทำเพื่อที่จะเอากำไรส่วนนั้นมาคืนเรา
อืม
อ่าแต่พอไปถึงปุ๊บเหตุการณ์วันนั้นคือ เขาหลอนหลอนยาแล้วคือเอาปืนแล้วกระบอกเนี้ย
อืม
ที่ผมยิงเขาเนี้ย มาจ่อหัวผมก่อนพอลั่นมาเนี่ยคือผมตายแน่นอน
อืม
ผมก็บอกให้ใจเย็นมีอะไรคุยกับผมก่อนใช่ไหมบอกมึงจะฆ่ากูผมว่าเอาละรู้แล้วทีนี้ผมรู้แล้วอาการ
ไอ้ตอนนั้นเราเราไปคนเดียว
ไม่คนเดียวครับ
แล้วฝั่งนู้นก็คนเดียว
คนเดียวครับเพราะว่านัดผมนัดเขาผมโทรให้เขามาที่ทุ่งนา
อืม
เออวะเราผมต่อย ต่อยปั้ง แล้วทีเนี้ย
ตอนนั้นนี่ปืนจ่อหัวอยู่นี่เหรอโอ้โห
ใช่ครับ คือแบบว่าก็คือมีอยู่สองอย่างไม่เขาก็เราอะเฮียถ้ามันยิงปั้งเข้ามาเนี่ยผมก็เรียบร้อยแน่ แต่ทีเนี้ยคือพอต่อยโป้งแล้วมันวิ่ง
อ๋อ
มันต่อยมันโดนต่อยแล้วมันวิ่ง ปืนหล่นความที่โมโหผมก็หยิบปืนเนี่ยแหละยิงแต่ทีนี้ด้วยความที่ผมเด็กอายุสิบเก้า
อืม
ผมก็อุ้มเนี่ยขึ้นรถขึ้นแคปอะขึ้นเอาไว้ใส่ใน
อืมอ๋อเราขับกระบะไปวันนั้น
ใช่ครับ เราก็แบบเฮ้ย จะทำยังไงวะให้คนไม่รู้ ทำยังไงให้คนไม่เห็น ก็เอาวะ มันมีโรงแรมที่กำลังจะทำ จะทำโรงแรมอะเนี่ยคือเป็นเขาถมดินใช่ครับเขาถมดินเต็มเลยผมกะว่าเฮ้ยเนี่ยเท่าศพไปวางไว้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเขาจะต้องเอาดินมาถมอยู่แล้วเขาจะต้องกลบถูกไหม
กำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างอืม อืม
นั่นแหละเราก็คิดแค่นั้นที่ผมโดนเนี่ยคือเบอร์โทร ไอ้เฮียคิดดูดิผมโดนโดนโดนโทรศัพท์เบอร์สุดท้ายที่โทรเข้าไปอ่ะ
อืมอืมอืม
คือผมน่ะพูดไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยทำคนดี
อืม
นะครับผมกลัวที่สุดคือคนดี
อืม
นะฮะแต่ถ้าพวกสาบ้านๆคือถ้าเฮี้ยๆด้วยกันเนี่ยผมไม่เคยกลัว
อืม
แต่ผมกลัวคนดีคือผมไม่กล้าที่จะทำเขา
พี่พูดถึงในเคสนี้มัน อาศาลตัดสินแล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าโอเคเรื่องยาก็ส่วนหนึ่งนะแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเฮ้ยมันคือการป้องกันตัวอย่างหนึ่งหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับเขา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 ไม่ได้บอก
อ๋อแต่มันก็อยู่กันสองคน
ใช่ครับอยู่กันสองคน
เขาก็แบบอ่ามึงจะพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้องคนตายไม่มีสิทธิ์พูด
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้เราก็พอตัดสินเสร็จปุ๊บยกมาประหาร
อ๋อ
อ่าฆ่าอำพรางซ่อนเร้น
เขาแบ่งไหมว่าอะไรกี่ปีก็ยกมาเลยยกเลย
โอ้โห ยกเลยครับยกรวมเลย พอตัดสินเสร็จปุ๊บผมก็ย้ายครับย้ายเรือนจำจากที่อยู่เก่าครับเข้าบางขวาง ผมก็แบบคิดว่าเฮ้ยผมต้องอยู่ตลอดชีวิตเลยเหรอวะ ทีนี้เอาเลย เต็มที่เลยทีนี้ใช้ชีวิตในคุก
อ๋อคือเหมือน
ผม ปฏิญาณ
เหมือนเซตแบบบอกตัวเองมาแล้วว่าเนี่ยกูต้องอยู่ในนี้แหละตลอดชีวิต
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างให้เราแม่งอยู่ในนี้ให้ได้
ถูกต้องถูกต้องแต่คือด้วยความที่บวกที่เราเนี่ยเป็นนักมวยมันไม่มีใครยุ่งกับเรา
อืม
แต่ส่วนน้อยที่แบบว่า
อืม สมมติว่า อย่างนี้ในในในคุกที่เราเข้าไปอ่ะทุกคนก็เป็นคดี
เป็นคดีใช่ครับ
คล้ายๆกัน อ๋อก็โอ้โหงั้นก็คืออย่างเราคือคดีหนัก
มีหมด ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าคนที่อยู่ร่วมกับเราก็คือหนักๆกันทั้งนั้น
ดังนั้นในคุกเริ่มต้นที่ผมเข้าไปผมไม่ได้ทำความดีนะ
อืม
ก่อนที่ผมจะมาต่อยมวยครับ
อืม
ผมเกเรเนี่ยถึงขั้นที่แบบว่าย้ายเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยนะผมย้ายเรือนจำแปดเรือนจำ
อืม เพราะเกเรเหรออ๋อหมายความว่าเราอยู่ที่นี่ถ้าเราเกเรจะส่งไปที่ดุขึ้นดุขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกถูกถูกใช่ครับ
อ๋อ
แต่อย่างผมผมอยู่ได้ปีหนึ่งอยู่ได้หกเดือนอยู่ได้แปดเดือนผมย้ายย้ายจนมาอยู่วัยหนุ่มปทุมเนี่ยที่ผมชกมวยเนี่ยหกปี
ซึ่งเอาตรงๆก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ในนี้เราก็เกเรตลอด
ไม่เลย โอ้โหไปไหนก็คือรู้เลยเอ็มนักมวยเอ็มนักมวยเนี่ยคือแบบ โอ้โหแม่งดื้อดื้อดื้อพอเราลงความผิดเนี่ยเราไปลงแดนเนี้ยใบความผิดผมขนาดเนี้ยปึกขนาดเนี้ย พอบอกโอ้โห เอาไปชื่อที่อื่น
เอ้าแล้วอย่างนี้มัน มันไม่ได้แบบจะมีโทษเพิ่มหรอ
เพิ่มเพิ่มครับเพิ่มคดีครับ
เอาแล้วไม่มันไม่ไปถึงประหารหรือเราก็ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนั้นอะ
มัน มันไม่ได้สนใจเฮียผมผมมีคดีโทษประหารอยู่แล้วผมไม่ได้กลัวเลย
เราไม่ได้รู้หรอว่าเอ๊ะแบบเอ้ยมันมีคนติดตลอดชีวิตถ้ามันทำดี มันจะได้ลดนะเว้ยหรืออะไรอย่างเงี้ย
มัน มันมันยังยิงในศักดิ์ศรีอยู่เฮีย
อ๋อเด็ก
มันยังยังแบบว่าพอยิ่งยิ่งคนแบบว่าเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะยิ่งคือขนอง
ๆอ๋อคือต่อให้เราอยู่ข้างในแต่เราแม่งมีบารมีเราก็ยังรู้สึกเท่อยู่
ใช่ ใช่ นั่นแหละมันก็เป็นอย่างคือแบบว่าทุกคนยอมรับเรา แต่วันหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็เริ่มคิดได้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาครับพี่วีรพลเขาก็แบบว่าเฮ้ย
อืม
ไอเอ็มมึงอยากจะอยู่แต่ในนี้เหรอวะมึงไม่นึกถึงแม่เหรอไม่คิดถึงบ้านเหรอมึงจะเป็นขาใหญ่แต่ในนี้เหรออะไรเงี้ยแกก็พูดผมว่าแล้วทีเนี้ยเขาปล่อยอภัยโทษกันใช่ไหมผมก็ยืนดู เออว่ะจะทำยังไงวะเนี่ย
ตอนนั้นนี่คือติดอยู่ติดมาแล้วกี่ปี
แปดปีครับ
หยุดอยู่มาแล้วแปดปี
แปดปีครับ
แล้วเห็นคนเพิ่งมาคิดตอนนั้น
ใช่ครับ
เพิ่งมาคิดตอนนั้นว่าเฮ้ยกูก็
คือเพิ่งเริ่มเริ่มคิด
อืม
เริ่มคิดคือแบบเฮ้ยเริ่มอยากกลับบ้าน
อ่ะตอนนี้ก็อายุยี่สิบ
ยี่สิบ
กว่ากว่าละ
กว่าแล้วครับยี่แปดยี่สิบเจ็ดใช่ครับ
ยี่สิบกว่ากว่าแล้วยี่สิบแปดอ่าก็โอเคละ
เนี่ยมันมีมวยแดนสามัคคีเกมของนักโทษ มีมวยมีตะกร้อมีฟุตบอลมีอะไรเงี้ยเปตอง เนี่ยเองลงมาเนี่ยมาตี้มามามาซ้อมมวยยังชกได้
อืม
ผมว่าเอาว่ามันได้ไปที่อื่นไงเห็นหรือเปล่าไหม
อ่ะอย่างน้อยกู
เออยังได้ไปเที่ยว
ไม่ได้คิดถึงอิสระหรอกแต่ว่าเฮ้ยกู
ไปเที่ยวไปเที่ยวนั่นแหละแค่นั้นเอง
ขอไปเที่ยวที่อื่นเออไปเที่ยวในฐานะนักกีฬาเออเออเออ
ใช่ ก็เหมือนกีฬาสีอะเฮียเหมือนกีฬาสีอะเราเฮ้ยที่แรกปีห้าสองไปจันทบุรี
เออ
โอ้โหออกมาเห็นรถเห็นถนนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือก่อนหน้านี้ไม่เห็นเลยเหรอ
โอ้ยแม่งเท่ว่ะ ไม่เห็นเฮีย
ไม่หมายความว่าตอนเวลาเราย้ายอ๋อก็รถ
ไม่ผมย้ายตอนกลางคืน
อ๋อ
ผมย้ายตอนตีตีสี่อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วรถก็ทึบรถทึบ
ใช่ครับ ก็เนี่ยวันครั้งแรกเลยผมลงมาซ้อมมวย
เออ
เฮ้ยน้ำตัวตัวอ้วนนะครับแล้วก็ลงมาซ้อมประมาณสองเดือนเฮ้ยน้ำหนักลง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  ต่อยรุ่นหกสิบเก้า
อืม
มวยสากลสมัครเล่นครับโอ้โหต่อยกันแบบ มันนะครับเฮียต่อยกันจนแบบว่าเขาตบมือชอบใจกันนะ
<laughs>
ก็คือแบบบวกกันแลกกันตลอด
อันนั้นเป็นนัดอะไรนัดจำนัดชิงหรืออะไร
อ่านัดชิงครับนัดชิงแล้วก็คือแบบโอ้โห ปีแรกของเราเราได้เหรียญทอง ผมก็เลยแบบเฮ้ย ทีเนี้ยพอได้เหรียญปุ๊บมันมันมีเงินอ่าของ เจ้าหน้าที่อะครับอ่าให้เงินรางวัลสามพันเฮ้ยเฮ้ยได้ตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วทีนี้กลับกลายเป็นว่า
อืม
เอ็มซ้อมมวยดีเว้ยมีออกไปชกนอก
อืมเอาเอาเป็นเคสพิเศษออกมาต่อยได้
เชฟพิเศษใช่ครับคือเราอะเฮ้ยทีเนี้ยผมได้ออกมาเจอแม่เจอญาติพี่น้องไม่ต้องมีลูกกรงกั้นเฮีย
นั่นคือครั้งแรก
ครั้งแรกได้กราบเท้าแม่ได้ได้ขอโทษที่
ในชีวิตคือ
ที่เรา ทำให้แกลำบากทำให้เขาคิดมากผมย้ายไปที่ไหนที่ไหนแม่เป็นคนติดตามไปเยี่ยมตลอด
อืม เพราะฉะนั้นตอนนั้นคือตอนนี้ใจแม่ง
โอ้แบบเฮียผมร้องไห้เลย
กูจะออกแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมปฏิญาณกับตัวเองเลยว่า
อืม
ถ้าไม่ด่าพ่อล่อแม่ผมผมจะไม่ทะเลาะกับใครแล้ว
อืม
ปีห้าห้าสาม ผมก็เอาวะตั้งใจทำทำหน้าที่นักนักมวยอะไรเงี้ยซ้อมซ้อมแต่ผมเนี่ยเป็นคนแรกที่ได้พักโทษกรณีพิเศษไง
อืม เออพอพอพูดถึงเมื่อกี้ว่าเฮ้ยโทษเราแม่งประหารชีวิตเราเกเรด้วยแต่ว่าเอ้าพอมาต่อยมวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วตั้งแต่นั้นมาพอเริ่มต่อยมวยผมไม่เกเรนะชั้นผมอยู่ชั้นเยี่ยมนะ
เฮ้ยแม่ง เห็นแบบเห็นแสงปลายอุโมงค์แล้วอะว่าไอ้เหี้ยกูจะได้ออกกูจะได้ออก
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับผมมีความหวัง
อืม
ผมมีความหวังบวกกับว่าเฮ้ย ทำยังไงก็ได้ให้เราได้รีบกลับที่สุดอะ
อืม
มันเริ่มมีความหวังแล้วก็ยิ่งอยากกลับแล้วเฮียทีเนี้ย
อืมอืม
จนสุดท้ายปุ๊บท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขึ้นมาคาดขันให้ผมตอนนั้น เฮ้ยติดมันจนขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่เคยได้ทำพักโทษวันลดเลยเหรอผมบอกไม่เคยครับท่าน บอกไอ้เด้งเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเลยโทษผมยังเหลืออีกหกเจ็ดปีอะ ผมว่าเฮ้ย ท่านพูดเล่นหรือเปล่า <laughs> อย่าให้ความหวังผมถูกไหมเฮีย
เออเออเออ
คนมันรอความหวังอ้ยู่แล้ว
โอ ยพูดเหี้ย
จริงท่านบอกว่า เดี๋ยวเอ็มเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านแล้วทีเนี้ยท่านให้เลขามาคุยแล้วเลขาท่านว่า มีคดีต่อข้างในเนี่ย บอกครับ ฮึมฮึม
อืม
เนี่ยผมรู้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เฮีย
อืมอืม
คดีคือทำยิ่งคดีต่อข้างในนะไม่ได้แน่นอน
อืม
แต่ผลสุดท้ายแล้ว เขาโอ้โหแล้วมันมีอุปสรรคเยอะอะคือพอเราไปทำทำไปลงที่บ้านใช่ไหมครับที่กำแพงเพชรอะ ก็ผู้ใหญ่ก็เอ๊ะ มันออกมาทำไมอะไรผมโอ้โห
อ่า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 
อ้าวโอเคไม่เป็นไร
โอ้แต่ท่านอธิบดีก็
ใช่ครับ
ก็พูดแล้วก็ทำอ่ะเออ
ใช่ครับแล้วคือกลับกลายเป็นแบบท่านที่ดี ผมอยากจะทำให้คุณเป็น นักโทษตัวอย่าง
อืม
ผมได้ลดโทษห้าปีแล้วอยู่ๆพี่เนี่ย
ไม่คือจากวันนั้นมีโทษหกปีเหรอ
ใช่ครับห้าหกปี
แล้วลดลงมาอีกห้าแปลว่าเข้าไปก็ยังต้องติดอยู่
ใช่ครับ อีกหน่อยหนึ่งนิดเดียว
อีกหน่อยหนึ่งอีกนิดเดียว
ใช่
โอเคออกมาปุ๊บ ตอนนั้น คิดไหมว่าเอ้ยกูจะทำอะต่อยมวยต่อหรือกูจะเป็นคนดีหรือ
วันแรก วันแรกที่ออกมายืนงงอยู่หน้าประตูผมจะไปไหนวะมีตังค์อยู่ห้าหมื่น
อ๋อที่เก็บจากการต่อยมวยเออโอ้โหก็โอเคนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเฮ้ย เราจะไปที่ไหนต่อวะเนี่ยขึ้นรถทัวร์ก็ไม่เป็นรถเมล์ก็ไม่เป็นเป้าหมายเราคือชกมวยเลยครับเฮีย
อืมตั้งใจเป็นนักมวยแล้ว
คือผมโชคดีตรงที่ว่าผมมีที่รองรับ แต่นักโทษคนอื่นอ่ะบางคนไม่มีไงเฮีย
อืม อ่าถูก
ถูกไหม
อืม
คือก็ไม่รู้เฮ้ยติดเป็นสิบยี่สิบปี
ออกมากูทำเหี้ยอะไรวะ
ออกมา ทำอะไรวะ
สุดท้ายกลับเข้าไปที่เดิม
ถูกไหม ใช่ผมเลยบอกว่าเฮ้ยผมโชคดีตรงที่ว่าผมมีเป้าหมายผมมีวิชาติดตัว
อืม
ผมมีแบบเนี่ยกำปั้นเราเนี่ยสู้สู้ด้วยแต่ผมชกมวยออกมานะชกมวยกลับมาได้สองปีหรือสามปีเองครับ
อืม
ผมก็กลับวงจรเดิมถูกไหม
อย่า
เหมือนเดิมครับ วันนั้นผมตอนนั้นผมใช้ยาเป็นถุงถุงหนึ่ง สองร้อยเม็ดอะเยอะเยอะ
ของที่เราจะเอาไปขาย
ใช่ครับไม่ได้ขายกลัวตำรวจเรื่องเรื่องดูดหมดเลยสองพันเม็ดนะดูดสิบห้าวันเองเฮีย ไม่เหลือเลย